เป็นเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาปราศัยที่นี่นะครับเป็นเกียรติมากนะครับ เพราะว่าที่นี่คือ อนุสรณ์สถานของวีรบุรุษผู้รักชาติตัวจริงใช่ไหมครับณที่แห่งนี้ใครรักชาติยกมือครับสองมือเลยครับ น่าชื่นใจมากนะครับน่าและอบอุ่นมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นที่รวมพลของคนรักชาติผมบอกแล้วบอกว่า ตอนนี้ปิดเวทีที่หน้าทำเนียบพบกันเมื่อชาติต้องการครับ ถ้าใครจำได้นะครับ ครั้งท้ายๆผมบอกว่าจะมีฟ้าผ่าที่พรรคก้าวไกลและที่ทำเนียบอย่างแน่นอน ตบมือให้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหน่อยครับ และไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ผลลัพธ์ของการตัดสินเอาเศรษฐาออกจากตำแหน่ง ทำให้รัฐธรรมนูญ หกสิบ ที่บอกว่าคนจะเป็นรัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมครับ โอ้อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับ ตบมือให้คนร่างรัฐธรรมนูญหน่อยครับ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับนายก อุ๊งอิ๊งคนสุดท้ายจากตระกูลชินวัตรมันเกรงไปหมดแล้วครับว่ากูจะโดนฟ้อง ไม่ต้องเกรงอีหนูโดนฟ้องไปแล้วเก้าคดีครับตบมือให้คนฟ้องหน่อยครับ เสร็จแน่แน่เสร็จแน่แน่นะครับ มีวันหนึ่งผมไม่ออก รายการของ The Standard นะครับพร้อมกับจตุพรพรหมพันธ์ผมพูดไว้คำหนึ่งคนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แถมบอกว่าคอมเมนต์ด่าผมอีก ผมบอกว่าการที่ทักษิณชินวัตรกลับมาเมืองไทย คือยุทธการขุดบ่อล่อปลาชื่อไอ้แมวครับ มันไปตะและแต่แต่อยู่นอกประเทศไทยตั้งสิบเจ็ดปีนะครับแล้วบังอาจโกหกคนไทยว่าจะไม่เล่นการเมืองอีกต่อไป ไอ้ตอแหลไอ้แมว นายเองบอกว่าจะเลี้ยงหลานไงตอนนี้เลี้ยงลูกให้เป็นนายกใช่หรือเปล่า แล้วยังไงล่ะนะครับตอนนี้เนี่ยนะก็อยู่ด้วยยุทธการที่เรียกว่าปิดประตูตีแมวนะครับไม่ปิดประตูตีแมว ทักษิณ หมอตุลบอกได้เลยบอกว่า แกได้ตายอยู่บนแผ่นดินไทยแต่ น่าจะเป็นคุกมากกว่าครับ วันที่ยี่สิบกันยายนนี้ ชาวคปท.จะไปทวงถามความยุติธรรมที่ปปช.ใช่ไหมครับ คดีที่หนึ่งนะครับสแตมป์โดยคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแล้ว บอกว่าทักษิณเนี่ยอยู่ชั้นสิบสี่อย่างไม่เป็นธรรมละเมิดสิทธิมนุษยชนของคนคุกคนอื่นๆใช่ไหม แล้วใครล่ะจะต้องรับผิดชอบถ้าไม่ใช่รัฐมนตรียุติธรรมและก็แพทย์ใหญ่กรมตำรวจในขณะนั้น แพทย์ใหญ่กรมตำรวจตอนนี้ชื่ออะไรครับ ตอนนี้ไปเป็นผู้ช่วยผบ.ตร.ชื่อโสพลรัตน์เป็นสัญญาประสาทเป็นคนที่เอาทักษิณเข้าชั้นสิบสี่อย่างไม่เป็นธรรมครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวคปท.พิพากษาพร้อมกันครับคุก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 ครับ โอ้โหแพทย์ใหญ่กรมตำรวจจบด้วยคุกนี่ศพไม่สวยแน่นอนใช่ไหม ลองนึกดูนะครับว่าเพื่อนร่วมแดนนี่คงจะบันเทิงน่าดูเลยแหละ นะครับ แล้วก็คดีที่สองนะครับผมไปฟ้องไว้นะครับ ว่าการพักโทษของทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับ มันเป็นการพักโทษที่ทุจริตอย่างแน่นอน การพักโทษนะครับอันดับแรกนะครับคือว่าต้องมีแพทย์สองท่าน รับรองว่าป่วยหนักนะครับปรากฏว่าหมอไทยฉลาดไม่มีใครกล้าเซ็นให้ครับ มันก็เลยเลี่ยงไปใช้นะครับ แบบประเมินสภาพของคนแก่นะครับนะ ขอเรียกคนแก่ไม่ได้กระเทือนใครนะครับผมจะพูดถึงไอ้คนแก่คนเดียวที่หนีคุกชื่อทักษิณชินวัตรครับนักโทษชายทักษิณชินวัตร คะแนนเต็มยี่สิบแต้มถ้าต่ำกว่าสิบแต้มนะครับบาเทลสกอร์เนี่ยนะครับ จะต้องนอน อยู่ที่บ้านใส่เสื้อไม่ได้กินข้าวไม่ได้ต้องมีคนป้อนเข้าห้องน้ำกัน กันขี้กันเยี่ยวไม่ได้ ถามบอกว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยคนทั้งชาติเห็นไหมว่าทักษิณมันห่วยแตกขนาดนั้นเหรอ มันเดินไปเดินมาใช่ไหม แดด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 ไปถึงเชียงใหม่ใช่เปล่า และที่บาดตาบาดใจที่สุดมันใส่ชุดขาวนายกกอดลูกมัน มันอุบาทชาติชั่วมาก เพราะว่าอะไรครับ การที่ทักษิณได้รับพระราชทานมหากรุณาลดโทษจากแปดปีเหลือหนึ่งปีก็เพราะว่าในหลวงเชื่อฎีกาของมัน มันบอกกับในหลวงว่าบัดนี้ มันรู้แล้วว่ายอมรับแล้วว่ามันโกงชาติใช่ไหม ท่านก็เลยพระราชทานมหากรุณาลดโทษให้จากแปดปีเหลือหนึ่งปี แต่ขอบอกว่าทักษิณชินวัตรไม่เคยสำนึกเลย เอาห่อมาหน่อยห่อมาหน่อย ที่ต้องโห่เพราะว่ามันตอแหลแม้กระทั่งในหลวงของเราใช่ไหมครับ มันไม่สำนึกเลยใช่ไหม เอาง่ายๆ วันที่ยี่สิบสองสิงหาครบหนึ่งปีที่มันกลับประเทศไทยมันไปพูดให้เนชั่นนะครับให้พวกนักธุรกิจโก้ๆฟังนะนะ มันบอกว่ามันจะแบ่งผลประโยชน์ในเกาะกูด ในอ่าวไทย แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันเตรียมมาโกงชาติใช่ไหมครับ โกงชาติถ้าแบ่งแผ่นดินข้อหามีข้อหาเดียวคือกบฏแผ่นดินครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่ต้องนับนะครับว่ามันประกาศว่านโยบายของมันประเทศไทยต้องมีคาสิโนเราไม่เอาใช่ไหม จริงๆประเทศไทยก็เคยมีคาสิโนนะครับผมจำรัฐบาลไม่ได้แต่สุดท้ายต้องเลิกไปเพราะว่าคนไทยกลายเป็นมหาโจรครับพ่อพี่น้องยกเลิกไปแล้ว แล้วคุณคิดว่า ลูกทักษิณจากอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ จะสะอาดบริสุทธิ์ซื่อสัตย์สุจริตหรือทุจริตคดโกงเหมือนพ่อมันครับ จำได้ไหม อาของมันเนี่ย ตอนนี้ยังตะลัดตะแต่อยู่ต่างประเทศก็เพราะข้อหาโกงชาติหลายแสนล้านใช่ไหมครับ ด้วยมอตโต้อะไรครับ ทักษิณคิดยิ่งลักษณ์ทำใช่ไหม แล้วปีสองห้าหกเจ็ด สิบปีผ่านไป คิดเหรอว่าจะรอดทักษิณอุ๊งอิ๊งทำครับ ไหน ใครฟังดีๆนะใครคิดว่า รัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะไม่โกงบ้าง ใครคิดว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งโกงอย่างแน่นอนยกมือ โอ้ย เสียงสภาคปท ยกมือเต็มสภาเลยใช่ไหมครับ ฉลาดแฮะ แสดงว่าเป็นคนฉลาดมากแต่ขอโทษนะเด็กประถมมันยังรู้เลย เพราะว่าอะไรครับ ขนาดสอบเข้าจุฬาข้อสอบกลางยังรู้เลย แล้วเธอเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ห้าพันล้านหายไปไหนวะ แค่เอาคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยเนี่ยผมว่าข้อหาเดียวก็ไม่รอดแล้วใช่ไหม แล้วยังไม่พ้นนะครับอย่าลืมว่า เศรษฐาเนี่ยนะครับเป็นวันที่หลุดจากนายกนะครับปรากฏว่าวันนั้นโอเคอยู่เมืองจีนใช่ไหม แล้วพ่อมันเนี่ยเรียก พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมาที่บ้านมันเนี่ยนะครับที่บ้านจันทร์ส่องหมาเนี่ยนะครับ ไม่เรียกว่าครอบงำรัฐบาล โดยการครอบงำพรรคเพื่อไทยเนี่ยแล้วจะเรียกว่าอะไร วันนั้นอุ๊งอิ๊งไปอยู่บ้านใช่ไหม จะอ้างได้ไหมว่าทักษิณเนี่ยเรียก พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมาที่บ้านเนี่ยด้วยเหตุผลอะไรครับ ถ้าไม่ใช่ครอบงำพรรคเพื่อไทยใช่ไหม ไอ้ที่มีข่าวออกมาว่าจะเลือกอะไรนะชัยเกษมนิติ นิติเสลียอันนั้นน่ะกูรู้ว่ามึงตอแหล เพราะว่าไม่มีทางหรอกที่จะถึงชัยเกษมนะจริงๆแล้วเนี่ยทักษิณเนี่ยต้องการให้ลูกมันเนี่ยมาเป็นนายกใช่ไหมครับ มันเป็นแผนของมันเนี่ยครอบครองและครอบงำใช่ไหม ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ปรากฏว่าในวันประชุมของพรรคเพื่อไทย ทักษิณก็ไปอยู่ที่ทำการพรรคเสร็จโกได้ไอ้ทักษิณ แล้วเท่านั้นไม่พอนะครับ มีวิดีโอของทักษิณไปปรากฏในการประชุมพรรคอย่างนี้เขาเรียกว่าให้คนนอกพรรคมามีอิทธิพลเหนือพรรคผิดรัฐธรรมนูญผิดพรบพรรคการเมืองอย่างแน่นอน ผลลัพธ์คืออะไร ยุบยุบยุบแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง เอ๊ะเดี๋ยวนะตอนนี้ที่ทำการพรรคย้ายไปที่ไหนแล้ววะ มันไม่ใช่เพชรบุรีตัดใหม่แล้วใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวจะได้สั่งฟ้าผ่าถูก ถ้าจะไม่ผิดไปอยู่วิภาวดีไว้สะไอ้ไว้ทีวีใช่เปล่า ครั้งต่อไป ขอให้ฟ้าผ่าที่ทำการพรรคเพื่อไทยครับพ่อแม่พี่น้อง ด้วยเหตุผลอะไรครับ ด้วยเหตุผลที่ชัดเจนแม้แต่เด็กประถมก็ยังรู้คือทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยใช่ไหมครับ แล้วใครเป็นผู้ยินยอม ถ้าไม่ใช่หัวหน้าพรรคชื่ออุ๊งอิ๊งใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้น ทักษิณเอ๋ยยุบพรรคอย่างแน่นอนแล้วที่บอกว่าจะไปรักษาที่ดูไบ นะครับศาลถึงปฏิเสธไงเพราะว่าประวัติไม่ดีใช่ไหมครับประวัติมึงชั่วไง เมื่อสิบหกปีก่อนบอกว่า จะไปดูอะไรนะ ดูฟุตบอลโลกใช่ไหม รอบนี้บอกว่าจะไปดูโอลิมปิกที่ปารีส ศาลบอกว่ามึงดู ทีวีพูอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหมาก็แล้วกัน ไม่ให้ไปหรอก และเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ แม้แต่ แมลงวันบินผ่านเนี่ยนะครับยังไม่ได้เลยผมเชื่อว่าทหารตำรวจจับตามองทักษิณทุกอย่างก้าวครับ คุยกับทหารเรือนะครับบอกว่าจะเอากอบกูดไปเหรอกูไม่ยอมเด็ดขาด ทหารบอกบอกว่าจะไปทางช่องทางธรรมชาติเหรอกูตรวจทุกตารางนิ้วเลย ถ้าจะบินขึ้นตรงไหนทหารอากาศบอกว่า กูจะยิงให้ตกเลย หรือไม่ก็เครื่องบินอาจจะระเบิดเหมือนที่ ดอนเมืองจำได้ไหมครับ วันนั้นมันโชคดีนะหรือโชคร้ายของประเทศไทยก็ไม่รู้นะครับไอโอมันไปช้อปปิ้งนานไปหน่อยถ้าไม่งั้นหมดครอบครัวแน่นอนครับทักษิณ เพราะฉะนั้นครับพ่อแม่พี่น้องผมรู้ว่าตั้งแต่วันที่อุ๊งอิ๊งได้รับการยกมือเป็นนายก ทุกท่านที่ผะอืดผะอมอยากอาเจียนใช่ไหม อย่าเพิ่งเศร้าไปเลยนะครับตอนนี้ครม.อุ๊งอิ๊งกำลังจะชิงตำแหน่งนะครับครม.ที่อายุสั้นที่สุดครับ เอาเทศกาลไหนดี ลอยกระทงเร็วไปไหม โอ้ยลอยอังคารเลย เอ๊ะดูนะเนี่ย ปีใหม่เร็วไปเปล่า ตรุษจีนล่ะ เอาไหนๆตอนนั้นก็บอกไว้แล้วผมบอกว่า อย่างมากที่สุด นาย สงกรานต์หน้าไม่มีนายกชื่ออุ๊งอิ๊งแน่นอน เริ่มพูดในวันนี้เลยนะครับ ฟ้าผ่าครั้งที่หนึ่งฟ้าจะผ่าที่ไหนครับ พรรคเพื่อไทยใช่ไหม อันนั้นล่ะกระโปรงของทักษิณเลยล่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ต้องโดนตัดสิทธิ์ไปด้วยคือหัวหน้าพรรคชื่ออุ๊งอิ๊งใช่ไหม แล้วหัวหน้าพรรค เป็นนายกได้ไหม เพราะฉะนั้นต้องออกทางคณะใช่หรือเปล่า เป็นยังไงครับ แม่งยังยังกับทฤษฎีโดมิโนเลยนะครับเพราะฉะนั้น วันที่เราปราศัยเข้าท้ายเมื่อเดือนกรกฎาคมตอนนี้ต้นกันยายนมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นสงกรานต์หน้าเราได้สาดน้ำกันอย่างมีความสุขแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง เอ๊หรือว่าเรานัดกันดีนะครับบอกว่างั้น สงกรานต์ปีหกแปดนะครับ เรามาฉลองไม่มีรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ที่อนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลาดีไหมครับ ท่าทางจะบันเทิงแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่านี่มันกี่ปีแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าจะนับเร็วที่สุดนะครับก็คือสองห้าสี่สี่นะครับสองห้าสี่สี่คือวันที่ทักษิณเนี่ยเข้าสู่การเมืองในฐานะนายกรัฐมนตรีนะครับ ตอนนี้ยี่สิบสามปีที่เต็มไปด้วยความชั่วบันทึกนะครับแม้แต่ตัวแกเองยังถวายฎีกาบอกว่าตัวเองโกงชาติ คนไทยที่รักชาติเบื่อตระกูลชินวัตรแล้วเว้ย ใครเบื่อตระกูลชินวัตรบ้างยกมือครับ ความเบื่อของพวกท่านเนี่ยนะครับ ถึงขนาดอยากให้ตระกูลชินวัตรออกจากการเมืองไทยไปตลอดกาลไหมครับ วันก่อนนะครับมีใครนะ บอกว่าลูกเขยทักษิณไม่รู้แฟนคนไหนเนี่ยบอกว่าจะเป็นว่าที่นายกคนต่อไป กูไม่เอาไว้กูเบื่อแล้ว เท่านี้ยังไม่พออีกเหรอวะ ยังทำระยำตำบอลกับประเทศไทยยังไม่พออีกเหรอ ผมว่าอย่าว่าแต่คนไทยทั่วไปเลย คนที่เข็ดขี้แก่ขี้อ่อนมากที่สุดก็คือคนเสื้อแดงไม่เอามึงแล้วทักษิณ นี่คือตระกูลแรกที่เราจากจะขับออกจากเมืองไทยมากที่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันทำชั่วทำระยำตำบอลกับประเทศไทยมากเกินไปแล้วใช่ไหมครับ ผมว่าถ้าเอาที่ทักษิณทำไว้บวกกับยิ่งลักษณ์ทำไว้และสิ่งที่อุ๊งอิ๊งกำลังจะทำเนี่ยรวมสามรัฐบาลเกินล้านล้านบาทแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง ขอพาดพิงพวกเด็กส้มหน่อยวะ ทีอย่างนี้เนี่ยทำไมไม่พูดมาไล่ทักษิณบอกว่ามันคือภาษีกูบ้างเรา ล้านล้านบาทที่ภาษีกูทั้งนั้นนะเว้ย ใช่หรือเปล่าครับ เฮ้ยแต่แปลกว่ะ ทำไมเราไม่เคยขึ้นพวกเด็กส้มนี่มาไล่ ไล่ชินวัตรไล่ทักษิณแม้แต่นิดเดียว ก็เพราะว่าทักษิณชินวัตรกับสมพรรัตนาธรมันคือพวกเดียวกันครอกเดียวกันครับพ่อแม่พี่น้อง มันแค่อะไรครับ แค่ตั้งพรรคส้มขึ้นมาเพื่อจะรับโอนกิจการ ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ให้ออกห่างจากพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเองครับพ่อแม่พี่น้อง ชัดไหมชัดไหม เพราะฉะนั้นเด็กส้มทั้งหลายครับเลือกตั้งครั้งหน้าตาสว่างได้สักทีหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทักษิณกับธนาธรมันคือสีปึกกันโว้ย แล้วที่อุ๊งอิ๊งเนี่ยมันเคยบอกว่าปิดสวิตช์สามปอเนี่ยก็ตอแหลไม่แพ้พ่อมันใช่ไหม และขี้เกียจทวนความนะครับไปดูสิว่าที่เธอปราศัยไว้ว่าจะยี่สิบบาทโน่นไอ้นี่จะถูกลงไอ้นี่จะถูกลงเนี่ยมันเบียร์ถูกลงหรือเปล่ามันมีแต่แพงขึ้นใช่ไหม เศรษฐารัฐบาลหนึ่งปีเนี่ยใช่หรือเปล่า ขอโทษนะบางคนเนี่ยนะครับไปเห็นว่าหุ้นขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับมันภาพลวงตาทั้งนั้นใช่ไหมครับ เพราะว่าอะไรครับเขารู้ว่างบประมาณหกเจ็ด หกแปดกำลังจะออกตาหากบอยไม่ใช่ฝีมือแก ไอ้วันที่แกได้เป็นนายกนะหุ้นมันตกหมดเลย คนส่วนใหญ่เขาซึมเศร้าทั้งประเทศ อีอุงนี่รู้ไหม มันเป็นโรคซึมเศร้าจากหมดประเทศเลย ถ้าวันไหนที่เธอออกจากตำแหน่งคนไทยรักชาติเขาจะลิงโลดมากเลยใช่ไหมครับ ลองนึกภาพนะครับวันไหนมีประกาศที่ยุบพรรคเพื่อไทยและอุ๊งอิ๊งต้องออกจากตำแหน่งนายก มันจะเกิดภาพอะไรครับพร้อมกันครับใช่โย ใช่โยใช่โย นี่แหละครับคือเสียงของคนไทยวันนี้พรรคเพื่อไทยถูกยุบและอุ๊งอิ๊งออกจากตำแหน่งนายกครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้อดทนกันก่อนนะครับอดทนไว้ด้วยใจรักชาตินะครับเราเป็นคนไทยรักชาติเราต้องอึดครับพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่ทราบว่าเวทีแห่งนี้จะตั้งอยู่นานแค่ไหนแต่ขอสัญญาว่าตราบใดที่เวทีของคนไทยรักชาติเจอหมอตุลแน่นอนครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ